ไม่ว่าตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเข้าสู่ช่วงพักนะครับแล้วก็หลังจากที่กล้ำศึกมาหลายรายการแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเองมีเวลามากพอนะครับเพราะอะไรเพราะในเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลเองในช่วงพักนี้จะต้องแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในทีมนั่นก็คือเรื่องของ เกมรุกหรือขุนพลทางฝั่งขวาของทีมนะครับที่กำลังมีปัญหาอยู่ไม่น้อยหลังจากที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับต้องไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ขณะเดียวกันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับที่ยืนอยู่ทางฟูลแบ็กทางด้านขวา ก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับบริเวณเอ็นหัวเข่าก็ต้องพักจากอาการบาดเจ็บไปอีกเพราะฉะนั้น นี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์แล้วนะครับว่าเจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานทั้งหมดจะขจัดปัญหาทางแก้นี้อย่างไรนะครับเพราะแค่เรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์คนเดียวที่เป็นโจทย์ในตอนต้นก็มากพออยู่แล้วตอนนี้มาเจอเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เข้าไปอีกเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องของการขึ้นเกมการจ่ายบอลต่างๆมีปัญหาแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลเองนะครับพยายามแก้ไขในช่วงแรก ในเรื่องของการขาดโมซาลาห์ไปในเกมกับ อาร์เซนอลนะครับในศึก FA คัพรอบที่ 4 ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้เพราะเกมนัดนั้นนะครับการแก้เกมต่างๆของเจอร์เก้น คล็อปป์ค่อนข้างได้ผลและเกมนั้นยังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อยู่นะครับลิเวอร์พูลเองเริ่มต้นในเกมที่พบกับอาร์เซนอลนะครับในการจัดทัพนะครับทางด้านฝั่งขวาด้วยการใช้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับมีฮาวิเอเลียตนะครับขึ้นไปแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งก็ดูเหมือนว่ายังพอจะถูพอไถได้แล้วก่อนที่จะมีการปรับทัพในครึ่งเวลาหลังของเกมอาร์เซนอลด้วยการขยับกองหน้าหลายๆคนนะครับแค่สลับสับเปลี่ยนใช้ดีอาร์สมายืนทางด้านขวานะครับใช้คักโปไปยืนตรงกลางก่อนเปลี่ยนโชต้าลงมาแทนขยับ เอาทางด้านดาวินนูนเยสนะครับจากศูนย์หน้าไปเป็นทางตัวริมเส้นทางด้านซ้ายซึ่งมันได้ผลดีเป็นอย่างมากแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ขณะเดียวกันในเกมที่พบกับฟูแล่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งเพราะเทรนต์ไม่อยู่นะครับมีการใช้คอนเนอร์แบรดลีย์ลงมาเป็นแบ็คขวานะครับไลอันกราเฟนแบกมาเป็นมิดฟิลด์นะครับทางฝั่งขวาแล้วใช้ฮาวิเอเลียตปักอยู่ที่ตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เหมือนเดิมแต่ผลปรากฏว่านะครับเราเห็นกันชัดเจนว่าการประสานงานกันระหว่างแบรดลีย์กราเฟนแบกแล้วก็ ฮาวิเอเลียต ยังมีประสิทธิภาพไม่มากเพียงพอนะครับโดยเฉพาะกับไรอันกราเฟนแบกนะครับที่ สามารถที่จะ มองเห็นได้เลยนะครับว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ แสดงผลงานออกมาได้ย่ำแย่ที่สุดในเกมกับฟูลแลมนะครับเพราะจากการปะทะกับคู่แข่งถึง12 ครั้ง กราเฟนแบกแพ้ในการดวลกับคู่แข่งถึง10 ครั้งด้วยกันนะครับชนะดวลกับคู่แข่งก็ทำให้ เกมในแดนกลางของลิเวอร์พูลค่อนข้างจะมีปัญหานะครับก่อนที่จะต้องมีการสลับสับเปลี่ยนกันนะครับก็มีการใช้โชต้าใช้ดีอาร์สหรือใช้คักโปนะครับลงมายืนทางด้านขวาแล้วก็ทำให้เห็นว่าคอเนอร์แบรดลีย์ต้องทำงานอย่างหนักทั้งเกมรุกและเกมรับแต่เจอร์เก้น คล็อปเองก็มั่นใจในศักยภาพของ ไอ้หนูน้อยคนนี้นะครับก็ทำให้โดดเด่นมากพอที่จะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในเกมนี้เลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องของการทดแทนในตำแหน่งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโดยมีคอเนอร์แบรดลีย์ลงมาปักหลัก คงจะไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งคือตำแหน่งของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ จะเอาอย่างไรดีนะครับลิเวอร์พูลเองยังจะใช้ ไรอันกราเฟนแบกยืนเป็นแบ็คขวา กองกลางทางด้านขวาอีกครั้งหรือไม่หรือยังจะต้องใช้นะครับ ฮาวิเอเลียตนะครับลงเล่นอีกเหมือนเดิมตรงนี้น่าคิดเหมือนกันอย่าลืมนะครับมันน่าเสียดายแทนเบนโดกจริงๆนะครับกับโอกาสแบบนี้ถ้าหากเบนโดกไม่บาดเจ็บตรงนี้นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของเบนโดกที่จะได้ลงเล่นขณะเดียวกันเราได้เคสกอร์ดอนกลับมาแล้ว แต่ดูเหมือนว่าความพร้อมของเคสกอร์ดอนนะครับก็อาจจะยังไม่เป็นที่ไว้ใจของเจอร์เก้น คล็อปป์มากนักเพราะฉะนั้นยังมีวิธีอื่นที่ยังจะต้องแก้ไขได้อีกหรือไม่ตรงนี้ต้องมานั่งจับตามองนะครับบังเอิญเหลือเกินนะครับว่าทางด้านโดมินิกโซบอสไลนะครับที่ฤดูกาลที่แล้วเล่นอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ให้กับ ไลป์ซิกและทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมจนลิเวอร์พูลไปคว้าตัวมาดันมามีอาการบาดเจ็บขึ้นมาอีกนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายถ้าหากโซบอสไลกลับมาได้อย่างรวดเร็วเราอาจจะได้เห็นโซบอสไลไปปักหลักนะครับในด้าน ตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็เป็นไปได้แล้วใช้ทางด้าน ฮาวิเอเลียตถอยต่ำลงมาเป็นมิดฟิลด์ทางด้านขวาก็อาจจะได้ใช้พลังงานนะครับของทั้งสองคนนี้ประสานงานกับคอเนอร์แบรดลีย์ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานเช่นเดียวกันอาจจะทำให้ความดุดันนะครับในสิ่ง ที่ขาดหายไปในช่วง2เกมที่ผ่านมากลับคืนมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่วัดใจเจอร์เก้น คล็อปป์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะสามารถใช้สมองเพชรของเขาเนี่ยกลั่นกรองนะครับแล้วก็ใช้วิธีการเล่นในช่วงที่พักเบรกในช่วงนี้ออกมาได้อย่างไรนะครับเพราะว่าในเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลเองยังเหลือเกมที่จะต้องไปเยือนบอร์นมัธนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกยังต้องเจอกับฟูลแลมในการไปเยือนในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวครับนัดที่2อีกแถมยังมีโปรแกรม FA ครับโผล่ขึ้นมาอีก1นัดรอบที่4นะครับในช่วงวันอาทิตย์ที่28มกราคมก่อนจะเข้าสู่2เกมสำคัญนะครับ2เกมสำคัญที่ว่าคือการเตะกับเชลซีนะครับกลางสัปดาห์แล้วไปเตะกับอาร์เซนอลในช่วงสุดสัปดาห์ต่อไปก็ทำให้ลิเวอร์พูลเองจำเป็นนะครับจำเป็นอย่างมากที่จะต้องจัดการเรื่องนี้นะครับให้ได้โดยเร็วนะครับเพราะว่าหากผ่านโปรแกรม2นัดนี้ไปได้ก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเองอาจจะเจอโปรแกรมที่เบาลงแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดึงเวลานะครับ ให้ทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ให้ทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์กลับมาสู่ทีมได้นะครับซึ่งลิเวอร์พูลเองจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องผ่านทั้งเกมกับเชลซีกับอาร์เซนอลไปให้ได้โดยที่ไม่มี2ตัวหลักแบบนี้มันหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าทุกคนนะครับจำเป็นที่จะต้องเล่นกันด้วยฟอร์มสุดยอดให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากผ่าน2เกมนี้ไปได้ด้วยดีแล้วนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์กลับมาเทรนต์กลับมานักเตะอีกหลายๆคนกลับมาแอนดี้โรเบอร์สันก็ใกล้จะกลับมาแล้วอาจจะทำให้ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปลิเวอร์พูลอาจจะมีสภาพทีมที่กลับมาแข็งแกร่งแล้วก็ไปเร่งเครื่องบทขยี้แข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลหรืออีกหลายๆทีมนะครับที่พร้อมที่จะมาแย่งชิงชัยในแชมป์นะครับพรีเมียร์ลีกในช่วงปลายฤดูกาลก็เป็นไปได้ถึงได้บอกนะครับหลังจากนี้ไปให้จับตาดูว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะทำอย่างไรนะครับเพราะนี่จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะครับที่เพราะอะไรทำไมเจอร์เก้น คล็อปป์ถึงได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งเรามาติดตามชมเรื่องนี้กันต่อไปหากมีอะไรคืบหน้านะครับเกี่ยวกับระบบและการปรับแก้ตรงจุดนี้แล้วเรากลับมาคุยกันใหม่นะครับไงฝากกดไลค์กดติดตามเรื่อง แปะปากมากในทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ